Amazing Tarot Amazing Tarot ว้าว Amazing Tarot
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ วันนี้เราจะมากันในพลังงาน random กันอีกแล้วนะคะ กับหัวข้อที่ว่ารักเก่ากลับมารักอีกครั้ง ครั้งนี้จะดีขึ้นหรือแย่ลงนะคะ วันนี้เป็นพลังงานให้กับชาวธาตุน้ำเนาะ สำหรับคำตอบนี้ที่บางคู่ยังมีวี่แววกันอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จัดการให้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าชาวธาตุน้ำประกอบไปด้วยราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎนะคะ ลัคนามีน ลัคนาพิจิก ลัคนากรกฎ ฟัง random นี้ไปพร้อมๆกันเนาะ วันนี้เราเลือกใช้ไพ่ที่มีความเก๋า มีความเก่ากับเรื่องราวความรักกันหน่อยดีกว่านะคะ มาดูกันค่ะ เป็นตัวแทนหยิบไพ่นะคะ ขอดูหน่อยว่าพลังงานนี้นะคะ ยังคงที่จะหลงเหลือความรู้สึกอยู่บ้างหรือเปล่า ขอเช็คหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันจะดีขึ้นหรือมันจะแย่ลงหรือว่าเขากลับมาเพื่อผลประโยชน์หรือเป็นความรักใดๆกันแน่ วันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อนะคะ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่วงของพลังงาน การทำนายทายทักกับหัวข้อ Random รักเก่ากลับมา รักอีกครั้ง ครั้งนี้จะดีขึ้นหรือแย่ลง ขอดูพลังงานที่โชคชะตานำพาก่อนนะคะจริงๆคุณก็ลุ้นอยู่กับเรื่องราวของโชคชะตาเนาะ อืม ต้องใช้คำว่ามันเป็นความคิด มันเป็นความรู้สึก และยังเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาจะให้เขากลับมา ใบแรกเป็นพลังงานของคุณที่เกิดขึ้นในตำแหน่งนี้ เดี๋ยวขอดูไปต่อในตำแหน่งที่สองนะคะ ก็ยังเป็นคุณอีกนะคะ คุณยังมีความ ความรู้สึกอยู่ คุณยังรู้สึกอะไรอาวรณ์หรือเปล่า หรือยังคงรู้สึกคิดถึงเขาอยู่นะคะ ภาพความทรงจำบางอย่างมันก็ยังอยู่ในใจ เป็นคุณที่คุ้นคิด เป็นคนที่ เอ่อ คิดคำนึงอยู่หรือเปล่า ขอดูใบที่สามค่ะ เป็นคุณอีกแล้วนะคะ เอ่อ โชคชะตาค่ะ บางครั้งคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเขามาส่องเราด้วยความบังเอิญที่เราเห็น หรือบางครั้งเขามีคอมเมนต์สั้นๆ หรือส่งสติกเกอร์สั้นๆ หรือมีข้อความใดๆ แต่ว่ามันเป็นเพียงอารมณ์ของคุณนะ เป็นความรู้สึกของคุณที่ยังหมุนวนอยู่ มีความเจ็บช้ำในใจที่ยังคงคาใจอยู่ และคุณก็รู้ว่าถ้าโชคชะตานำพาวันหนึ่งคงวกวนได้กลับมา หรือเราจะวกวนอยู่แบบนี้ คุณก็ตั้งข้อสงสัยตัวเองอยู่พอสมควร อย่างไรก็ตามค่ะ เดี๋ยวเราไปว่ากันซิว่าเขาจะกลับมาในตำแหน่งนี้จริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะ ขอเปลี่ยนพลังงานหน้าไพ่ค่ะ ช่วงไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไพ่กำลังจะตอบโจทย์ว่าราศีและนักษัตรนั้นคือราศีอะไรนะคะ เขาตั้งใจกลับมารักจริงใช่ไหมนะคะ และเขากลับมาเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่า เขาสัญญาว่าจะดีต่อเรา เขาจะทำได้ไหม เขาจะรักเราคนเดียวแน่เหรอ ณ ตอนนี้เหมือนเป็นคุณที่กำลังตกผลึกความคิดนะคะ เป็นคุณคนเดียว ดังนั้นมันอาจจะเป็นไปได้ว่า หนึ่ง เขาไม่ได้กลับมาเลย แต่คุณยังคิดถึงเขา กับสองในเวลานี้เขากลับมาแล้ว แต่ว่าคุณยังไม่เปิด เปิดช่องทางให้เขาเข้ามามากกว่านี้ ให้เขาได้พูดในสิ่งที่เขาต้องการในการกลับมาหาคุณ แต่คุณกำลังชั่งใจ ทีนี้มันอยู่ที่สองมิตินี้ล่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้ไหนๆก็มีไพ่ตำแหน่งของโชคชะตาแล้ว เราจะใช้มิตินี้ว่าเขากลับมาแล้วกัน แต่คุณยังไม่เปิดโอกาส เราจะใช้มิตินี้นะคะ ในการพยากรณ์ต่อ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงไพ่เล่าเรื่องนะคะ สิ่งที่จะสื่อสารนี้เป็นพลังงานเดินทางด้วยไพ่พลังงานนะคะ ดังนั้นคำพยากรณ์ที่บอกกล่าวออกมาอาจจะตรงกับคุณจน Amazing มหัศจรรย์นะ แต่อย่าเพิ่งนำคำพยากรณ์เป็นตัวตัดสินชี้วัดดวงนะคะ ฟังไว้พอเป็นแนวทางเท่านั้นใช้วิจารณญาณค่ะ ส่วนใครนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวทักถาม ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าปก YouTube ค่ะ กับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้ สนใจดูดวง สนใจที่จะเรียนไพ่ยิปซี สนใจคู่มือ สองร้อย กว่าหน้า เอ สี่ ในราคาอุ้ยมิตรภาพมากๆ ลองเอาไปอ่านดูเผื่อคุณจะเปิดโลกเปิดใจ และอาจจะเข้าสู่เส้นทางของการเป็นนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีก็ได้ ยินดีต้อนรับนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน ส่วนใครอยากจะเพิ่มทักษะตัวเองด้วยการอ่านไพ่ในระบบยิปซีตีปัจจะที่นักพยากรณ์วาสนาเปิดนะคะ ในการสอนตัวต่อตัวออนไลน์ก็ตามหรือเจอตัวก็ตาม เป็นการอ่านไพ่ผสมผสานนะ ระหว่างไพ่เจ็ดสิบแปดดอ หรือไพ่ชุดใดก็ตาม โดยการใช้การแนววางแบบจักราศีและการทำนายทายทักด้วย สิบสอง ภพเรือนชะตา รับรองว่าสะใจแน่นอนนะ แล้วก็แม่นยำแน่ๆเลยอ่ะก็บอกเอาไว้นะ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ อยู่หน้าปก YouTube กับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้ พิมพ์นะคะ วาสนาแล้วก็จุดนะ มาสเตอร์ จุด แล้วก็วาสนานะคะ เมื่อพิมพ์แล้วก็ค้นหาใน ไลน์ ได้เลยนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เรามาว่ากันนะคะ เข้าสู่โหมดของการพยากรณ์นะ เรามาดูในตำแหน่งนี้กันก่อนว่าราศีแล้วนักษัตรอะไรที่มีอิทธิพลในคลิปนี้นะคะ เป็นไปได้นะว่าเขาจะเป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีมีนค่ะ ราศีพิจิก ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็มีพลังงานของราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันค่ะถ้าเป็นนักษัตรนะ เป็นคนที่เกิดปีชวด ปีกุลนะคะ ปีมะโรง ปีฉลู ปีชวด อ่า ไม่ใช่ มะโรง ฉลู ระกา กับวอกนะคะ อันนี้นักษัตรจะไม่ได้ผูกสัมพันธ์กับราศี แต่ว่าเวลาที่ผู้สื่อออกมานะ คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่และเป็นอดีตคนรักของคุณ ตรงทั้งราศี หรือตรงทั้งนักษัตร หรือตรงทั้งสองอย่างในคนคนเดียวกัน ถือว่าเราน่าจะเดินทางกับคลิปนี้ให้จบนะเออ การที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่มีวันหมดอายุ ตราบใดที่คุณมาเจอครั้งแรก คำตอบอาจจะเป็นการที่คุณจะได้คำตอบจากเวลาปัจจุบันนะคะ พลังงานนี้ต้องใช้คำว่ามีความวกวนสับสนนะคะ อยู่ในตำแหน่งของหน้าดวงชะตา ต้องใช้คำว่าเป็นดวงคุณมากกว่าที่กำลังสับสน เราจะพยากรณ์ในมิติที่ว่าเขากลับมาแต่คุณยังไม่เปิดโอกาสนะคะ คุณกำลังวกวนสับสน ย้ำคิดย้ำทำ คิดแล้วคิดอีกกลางวันก็คิด กลางคืนก็คิด กับสิ่งที่เขาสื่อสารออกมา แต่คุณรู้สึกว่าพฤติกรรมของเขา มันยังมีภาพจำของคุณอะที่ยังคงเจ็บปวดอยู่ แล้วก็มีภาพจำบางอย่างนะคะ ที่เขาจะเปลี่ยนได้หรือจะเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างของเขาได้หรือ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังอยากจะรู้นะคะ ในตำแหน่งนี้ ทีนี้เมื่อเดินทางมาถึงตรงนี้นะคะคุณก็เลยตั้งข้อสงสัยเนาะว่าเขาตั้งใจกลับมาจริงหรือเปล่า ไพ่พลังงานนี้คือมันเงียบกันไปสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ เงียบจนคุณอะรู้สึกแบบเออพยายามทำใจ เราจะไม่ไปแตะว่าใครผิดใครถูก เราจะพูดในทำนองที่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า เขาจะได้รับโอกาสกลับมาหรือเปล่านะคะ และสิ่งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นกับเรื่องราวใหม่ๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรื่องเก่าเราจะไม่บอกว่าใครผิดใครถูกเนาะทีนี้ถ้าให้ดูในตำแหน่งเนี้ย เมื่อไพ่มาอยู่ในตำแหน่งที่สี่ คุณก็ยังสับสนอยู่ในใจ เพราะว่าในช่วงที่เพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปสักพักเนี่ย มันเหมือนกับว่าเรายังสามารถที่จะคุยกันได้ แต่เขาเลือกที่จะเงียบนะ เลือกที่จะเงียบกันไปแล้ว ต่างคนต่างเงียบ แต่คุณยังไม่ได้ลืม และคุณกำลังแข็งแรงดีนะ แข็งแรงทางใจ แข็งแรงกับการใช้ชีวิตในวันที่ไม่มีเขา ทำอะไรทำได้ทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะใช้ชีวิตยังไงจากที่เราไปแพ็คคู่ก็คุณก็สามารถลุยเดี่ยวได้ แล้วคุณก็กำลังมองว่าณตอนนี้คุณเก่งขึ้น เก่งขึ้นมาก เก่งจนแบบ เออ ทำไมฉันเก่งได้ขนาดนี้วะ เออ อารมณ์ประมาณนี้นะ ตอนที่อยู่กับเขาทำไมเราดูทำอะไรไม่เป็น อ่า นี่แหละเขาเรียกว่าเมื่อถึงวันหนึ่งที่เราต้องยืนหยัดคนเดียว คุณโคตรเจ๋งเลยนะ และสุดท้ายค่ะ สิ่งหนึ่งที่คุณยังคุณก็เลยคิดเอาไว้ว่าในเมื่อคุณเก่งขนาดนี้แล้วคุณแล้วคุณก็จำได้ด้วยว่าในวันที่เราเลิกกันน่ะ เหมือนเขาจะมี ความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนอืมเหมือนเขามีอะไรที่มันซับซ้อนเกิดขึ้นนะคะดังนั้นเขาแล้วคุณก็เลยมองว่าในเมื่อเขาเลือกที่จะเงียบณวันนี้เขาคงมีคนอื่นไปแล้วเขาก็คงใช้ชีวิตของเขา move on ไปแล้วคุณก็คิดในแง่มุมนี้แหละถึงคุณจะได้ข่าวนิดข่าวหน่อยก็ตามแต่คุณมองว่าจากที่เคยเพิ่งเลิกกันเขาอาจจะอะไรอาวรณ์คุณบ้างนะแต่ณตอนนี้คุณก็เชื่อว่าเขา move on เหมือนที่คุณเข้มแข็งไปเรียบร้อยแล้ว ความเงียบที่เขานิ่งเงียบไม่มีการมีปฏิสัมพันธ์กับกับคุณโดยการทิ้งช่วงเวลาหลังที่เราเลิกกันน่ะ คุณก็มองว่าเขาก็คงไปมีความสุขกับการใช้ชีวิตกับใครสักคนหนึ่งนะคะมีครอบครัวมีความสุข เขาเขามีคนใหม่ในขณะที่คุณมีคุณไม่ได้มีคนใหม่คุณอยู่คนเดียวคุณต้องผ่านช่วงเวลานั้นแล้วคุณก็คิดว่าเขาผ่านช่วงเวลานั้นก่อนคุณอีกนะมีคู่ก่อนคุณอีกนะ คุณจึงมองว่าณตอนนี้ต่างคนต่างสบายใจและต่างคนต่างมองว่า อ่าเป็นคู่ขนานอะ คือขนานกันไปมากกว่าเจอกันก็แค่ชะโงกหน้าไม่สามารถที่จะมาร่วมเส้นทางกันได้นะ และ เขาก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งที่คุณรู้ในใจอะแหละเขาก็คงโชคดีไปใช้ชีวิตของเขานะเขาเรียกว่าคุณเริ่มปลงแล้วก็ปล่อยวางกับความสัมพันธ์นะคะและวันหนึ่ง เมื่อเขาตั้งใจส่งสัญญาณบางอย่าง และกลับมานี่แหละค่ะจึงกลายเป็นไพ่สามใบในแถวแรกที่สะท้อนว่า เฮ้ย โชคชะตาบางทีอาจจะทักออนไลน์มาด้วยนะ แต่มันก็ยังมีเรื่องราวที่เขาทำกับเราไว้มันก็ยังจดจำได้ แล้วเราจะเอายังไงดีเราจะปลูกต้นรักอีกครั้งหรือเปล่านะในแง่มุมที่เขาส่งสัญญาณกลับมา เดี๋ยวเราขอไปเชื่อมโยงกับคำพยากรณ์โจทย์ของเราโจทย์ที่สองนะคะ เขากลับมาเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่าอ้าวเดี๋ยวมาว่ากันเขากลับมาเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่านะ ดูก่อนนะของแบบนี้มันไม่เข้าใครออกใครนะเงินเงินทองทองนะสาวเออหนุ่ม เขากลับมาเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่ามันมีส่วนหนึ่งค่ะ นะคะบางเขาก็มีของเขาแหละแต่ถ้ากลับมาหาคุณมันน่าจะเพิ่มพูนขึ้นนะคะ เขาตั้งใจกลับมาในครั้งนี้นะ อืมเหมือนเขามองว่าตัวเขาก็มีดีอ่ะมีดีมีทรัพย์อยู่แล้วถ้าถามว่าใช้ผลประโยชน์เป็นหลักไหม เขาคิดว่าการกลับมาหาคุณอ่ะการตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะกลับมาหาคุณน่าจะเป็นการตอบโจทย์ ของความมั่งมีแสดงว่าอยู่กับคุณแล้วดีกว่าอยู่ <laughs> ดีกว่าอยู่กับคนอื่นนะคะอ่านี่ไง การที่อยู่กับคุณอ่ะมัน มันมีความสุข มันกินอิ่มนอนหลับแล้วมันมีทรัพย์ เขาเรียกว่า อยู่กับคุณแล้วนำพาความเจริญรุ่งเรือง อ่า แล้วมันก็ดูชีวิตราบรื่นนะคะ แต่พอเลิกกันกับคุณไปแล้วมันคงจะไม่ work นะ นั่นไง เขาจึงตัดสินใจนะคะ กลับมาหาคุณเพื่อที่จะมาเริ่มต้นนะคะ ความสัมพันธ์ อืม เดี๋ยวต้องขยายว่ากลับมาเพราะรักไหม เหมือนเขากลับมามองว่าคุณกับเขาอาจจะร่วมกันสร้างหรือร่วมกันทำหรือต่อยอดสิ่งที่เรียกว่าธุรกิจเดิมๆเกิดขึ้นก็ได้ ไพ่ในตำแหน่งของ The Earth Mother นะ นั่นหมายถึงว่าเขาหวนกลับคืนมาหาคุณ ถ้าสมมุตินะคะ ถ้าคุณเป็นตำแหน่งภรรยา นะ ภรรยาหลวงแล้วกันอะ เขาก็กลับมา เพื่อที่จะให้ทุกอย่างเป็นกลับมาเป็นข้อเป็นเป็นข้อผูกข้อพูดกับคุณเลยว่าสมบูรณ์แบบนะคะ หรือถ้าเขา ถ้าคุณสุภาพสตรีออกไปจากชีวิต แล้วคนที่ดูคลิปนี้อยู่เป็นคุณผู้ชาย นั่นหมายถึงภรรยาคุณก็สำนึกผิดอ่าอยากกลับมาหาคุณแล้ว เอาเป็นว่าเมื่อวันที่เขาเลิกกับเราไปอ่ะมันไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เขาคิด แถมพอมาเปรียบเทียบแล้วอยู่กับคุณดีกว่า อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ ดังนั้นเขาจึงมีไพ่ขุนพลขึ้น ตัดสินใจแน่วแน่ในการกลับมาเปิดความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้ง The Sun ค่ะ เพื่อสร้างครอบครัวที่ยอดเยี่ยม และเพื่อกลับมาทำหน้าที่ของคู่รัก ทำหน้าที่ของสามี ทำหน้าที่ของภรรยาซึ่งกันและกันอย่างดีที่สุด และไพ่ใบนี้มันคือธรรมชาติที่เรียกหา เขาเรียกว่าความรักมันเป็นกับดักอย่างหนึ่ง ซึ่งคุณอาจซึ่งเขาคนนั้นอาจจะเคยหลงผิดหลงกับดักใครไปแล้วก็ได้ แต่ณวันนี้เขารู้แล้ว เขารู้แล้วว่าเขาผิดอะไร เขาจึงอยากกลับมาแก้ไข ปลดล็อกกับดักนั้น แล้วมาทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเขาเนี่ย เอ่อกลับมาเหมือนเดิมและราบรื่น อ่า อยู่กับคุณแล้วสบายใจกว่า เห็นไหม ตอนที่อยู่กับเราอ่ะ มันผ่านช่วงแบบสวีทเนาะ มันเข้าสู่แบบเออเจอหน้ากันมันก็เหม็นบูดเหม็นเบื่อเนาะ แต่พอไปอยู่กับอีกคนแม่งเอาใจอย่างเดียวเลย พอถึงเวลาเขาหมดโปรอ่ะ มันก็จะเป็นเหมือนเรานี่แหละ เออ สุดท้ายเขาก็กลับมานะ แต่เขาไม่ได้กลับมาแบบโซซัดโซเซนะ แบบสภาพสะง้อสะแงะนะ ไพ่ขุนพลเนี่ย นั่นหมายถึงเขากลับมาแล้วมีไพ่การเงินตามด้วยไพ่ขุนพลคิงเหรียญน่ะ เขากลับมาน่ะ ใน ในสภาพที่คุณต้องใจอ่อนแหละ เพราะเขากลับมาอย่าง อย่างรู้จริงอะว่าเขาขาดคุณไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้กลับมาพร้อมหนี้สิน แต่กลับมาพร้อมความสำเร็จบางอย่างด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เขาตั้งใจกลับมารักจริงใช่ไหมอ่ะ เราเปิดต่อเนื่องให้เลยนะ เขาตั้งใจกลับมารักจริงใช่ไหม โอ้โห ไพ่ยืนยันค่ะ ตั้งใจกลับมารักจริงค่ะ รอบนี้นะ ไพ่ยังยืนยันว่ากลับมารักจริง โอ้โห เขามองว่าเราทั้งคู่ขาดกันไม่ได้ ต่อให้ทะเลาะเลิกกัน หรืออาจจะเคยทะเลาะและห่างกันไป หรือเลิกกันไป สุดท้ายเราก็กลับมาอยู่ดี เพราะว่าเขามองว่าเราเป็นเนื้อคู่กัน ทะเลาะกันกี่ครั้งก็ต้องกลับมา เป็นไม้เบื่อไม้เมา ทำตัวเกเรสุดท้ายก็ต้องกลับมา กลับคืนสู่รังเดิมเนาะ กลับมาตายรังนั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ สังเกตว่าเป็นไพ่ไพ่เนื้อคู่นะ และตามแบบเป็นด้วยไพ่ของพรหมลิขิตเนาะ เป็นความรักที่เป็นเนื้อคู่ผูกสัมพันธ์ ดังนั้นสองใบนี้กับโจทย์ที่ว่าเขาตั้งใจกลับมารักจริงใช่ไหม สองใบนี้ตอบจบแล้วค่ะ เขาตั้งใจกลับมารักจริงค่ะ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณก็ยังรักเขาอยู่ สิบคทาค่ะ เขารู้ว่าในระหว่างที่เขาไม่อยู่คุณอะเก่งขึ้น ประสบความสำเร็จ คุณไม่ได้อยู่นิ่งนะคะ แล้วคุณก็ปรับชีวิตไปในทิศทางที่ดีและแกร่งขึ้นมากๆ เขาขอโทษในวันที่เขาไม่อยู่กับคุณเนี่ยใบเนี้ย ทำให้คุณต้องเดินในเส้นทางที่เดียวดายโดยที่ไม่มีเขาหรือต้องทำอะไรสืบเนื่องต่อจากเขาในวันที่เขาปล่อยคุณนะคะ เขาก็มาขอโทษแต่ผลสัมฤทธิ์ออกมาแล้วว่าคุณทำได้หมดในระหว่างที่เขาไม่อยู่คุณเก่งมากๆนะคะ และเขาก็รู้อีกว่าในใจลึกๆของคุณน่ะก็ยังมีเขาอยู่ ยังตั้งใจรอคอยเขาอยู่นะคะ เขาเชื่อมั่นแบบนั้นนะ เพราะเขารู้ว่าเขารู้จักคุณดีที่สุด เหมือนกับคุณน่ะรู้จักเขาดีที่สุดใบเนี้ยค่ะ ต่างคนต่างรู้ใจกัน ยังไงซะ คุณก็รอเขา เขาก็กลับมาจริงๆนะคะ ใบต่อมาค่ะ แม้ว่าความขุ่นมัวในใจของคุณนะบางอย่างเนี่ย มันยังคงทำให้คุณรู้สึกไม่เชื่อใจ ไม่มั่นใจในตัวเขานะคะ เพราะที่ผ่านมามัน มันไม่สามารถลบล้างได้นะคะ แล้วก็คงฝังใจในความรู้สึกของคุณ เขาเข้าใจ แล้วมันคงยากที่จะเปลี่ยนความรู้สึกของคุณแบบฉับพลันในวันที่เขาอยากจะกลับมา เขาก็จะให้คุณให้โอกาสเขาแล้วรอดูเขา อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ อย่าเพิ่งคาดโทษ อย่าเพิ่งลงโทษ ลอง ลอง ลองคุยกันหน่อย อ่า อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันโจทย์พยากรณ์ต่อมาค่ะ เขาสัญญาว่าจะดีต่อเรา เขาจะทำได้ไหม นั่นน่ะสิ เขาจะทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหมหนอ อ่ะ ขอเก็บหน้าไพ่นะคะ ใช้ไพ่ชุดเดิมดีกว่านะ แต่ว่าขอสับนิดนึงเพื่อให้เกิดพลังงาน เพราะพลังงานเหมือนเขามีเจตจำนงที่อยากจะกลับมาแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรให้กลับมานะ เป็นการแบบตัดสินใจว่า เออ มันไม่ใช่ เหลวไหลแล้ว ลองคบกับอีกคนแล้วก็ไม่ใช่ แต่ถามว่ามันยุติธรรมกับคุณไหม มันไม่ยุติธรรมหรอกค่ะ แต่มัน แต่ถ้านับจะหนึ่งเริ่มต้นใหม่ มันก็ต้องลืมเรื่องตรงนั้นไปอะค่ะ แล้วมันก็ต้องคุยก่อน ทำข้อตกลงก่อน ก่อนที่คุณจะให้โอกาส ก็ไม่แปลกที่ไพ่สามใบบนอะมีแต่ความครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลา อ่ะ ไปต่อ เขาสัญญาว่าจะดีต่อเรา เขาจะทำได้ไหม ใบที่หนึ่งค่ะ เขาไม่แน่ใจหรอกว่าเขาจะทำได้เต็มที่หรือทำไม่ได้ เขาไม่รู้ผลลัพธ์ เพราะคุณเป็นคนให้ผลลัพธ์นั้น คุณเป็นคนที่ ตัดสินใจในเรื่องของสิ่งที่เขาจะปฏิบัติต่อคุณ เพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นเป็นหมายเลขศูนย์นะคะ เขาจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แต่ผลลัพธ์นั้นคุณเป็นคนตัดสินใจค่ะ ใบที่สองค่ะ เขามีหน้าที่รอผลแห่งแห่งการเชื่อใจของคุณอีกครั้ง รอผลให้คุณตอบรับถึงการให้โอกาส ดังนั้นณตอนนี้เขาจะรอคุณอยู่ตรงนี้ ตื้อคุณอยู่ตรงนี้ ทำดีกับคุณอยู่ตรงนี้ และรอคุณมารับเขาให้เข้ามา เหมือนรอคุณมาเปิดประตูบ้านให้เขาได้ก้าวเข้าไปอีกครั้งค่ะ ประตูหัวใจของคุณ ไพ่พลังพลังงานพังทลายเนาะ เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำไปอ่ะ มันเหมือนมันพังความรักของของเราทั้งคู่แหละ มันทำให้คุณเสื่อมศรัทธาและทำให้คุณไม่มีวันที่จะเชื่อใจเขาได้ ดังนั้นขอให้พิสูจน์ด้วยการกระทำของเขาแบบปัจจุบันนี้แหละ มันจะทำให้เต็มที่นะคะ King นะ เป็นไพ่ King of Cup เนอะไพ่ตำแหน่งนี้ เขาจะเปย์คุณสุดๆ เอาใจคุณสุดๆ ทำดีต่อคุณสุดๆ และไม่คิดจะทำแค่เวลาสั้นๆด้วยนะคะ ไพ่ King เกิดขึ้นแบบนี้คือจากนี้ไปจะทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ King of Cup นั่นเองนะ ใบต่อมาค่ะ โอ้ ไพ่ใบนี้นะคะ ยังเป็นตำแหน่งของความรู้สึกของของคุณอยู่นะ เขาก็แค่รอลุ้นคุณเปิดประตูหัวใจอีกครั้ง เปิดประตูบ้าน เปิดประตูความไว้วางใจให้เขาก้าวเข้าไปกอดคุณอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ เขารู้ค่ะว่าคุณต้องใจอ่อน เพราะว่าคุณกับเขาอะผ่านอะไรกันมาเยอะจนจนวันหนึ่งเขาผิดพลาดไปอะเขาก็มาขอโทษแล้ว อืม ใบต่อมาค่ะ แต่เขากังวลใจค่ะ ว่าคุณจะหันหลังให้เขาแล้วก็เมินหนีไป เพราะตอนนี้คุณเก่งมากๆ คุณแกร่ง แล้วคุณไม่เหมือนเดิมจากที่เขาเคยรู้สึกได้ ตอนนั้นนะคุณอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่ได้พึ่งพาตัวเอง แต่ณเวลานี้คุณคุณเก่งอะเก่งจนเขารู้สึกว่ามันเป็นข้อกังวลของเขามากกว่าว่าเขาจะทำให้คุณหันมาหาเขาอีกครั้งได้หรือเปล่า สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือเต็มที่กับคุณที่สุดอะใช้ความเป็น King of Cup อะใส่ใจคุณที่สุด ต่อให้คุณหันหลัง ต่อให้คุณเดินหนี เขาก็แล้วแต่คุณ อืม เพราะฉะนั้นเขาสัญญาว่าเขาจะดีต่อคุณ เป็นสิ่งที่เขาสัญญาจากใจค่ะ เขาจะทำได้ไหม เขาจะทำให้ได้เต็มที่ที่สุดค่ะ ไพ่หมายเลขศูนย์แล้วจบที่ไพ่คิงคือ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าอุปสรรคจะใหญ่แค่ไหน ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร หรือคุณจะไม่ใจอ่อน เขาก็จะทำให้สุดทางของเขาจริงๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้รู้สึกว่าเขาไม่เต็มที่กับคุณนะ คำถามสุดท้ายในคลิปพยากรณ์นี้ค่ะ เขาจะรักเราคนเดียวใช่แน่หรือ เออ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่คุณกลัว แล้วมันก็ยังเป็นนิสัยที่คุณยัง ก็คือเรื่องอะไรก็ตามที่คู่ใดคู่หนึ่งที่เจอคลิปเนี้ย เจออยู่แล้วมันเจ็บแล้วมันหนัก เราก็จะไม่เจาะจงว่าจะต้องเป็นเรื่องของความรักอย่างเดียว บางคนอาจจะเป็นเรื่องทรัพย์สินก็ได้ แต่สิ่งเนี้ยแต่ละคู่เจอไม่เหมือนกันเนาะในวันเลิกกัน แต่สิ่งนี้คือสิ่งที่คุณกลัวว่าเขาอะจะเปลี่ยนได้หรือเปล่านะ แฮงแมนเนาะ กลัวว่าเขาจะเป็นแบบเดิมครึ่งครึ่งกลางๆ ทำได้ไม่ดีก็กลับมาเป็นนิสัยเหมือนเดิมนะคะ คุณกังวลใจแต่คุณเลือกที่จะกวักมือ หรือให้โอกาส แต่คุณเหมือนคุณจะให้โอกาสนะ คุณจะลองตัดสินใจอีกครั้งในเมื่อโชคชะตานำพาให้เขาได้สำนึก แล้วก็ได้พยายามอธิบายอย่าง อย่างสุดซึ้ง แล้วก็ยอมจำนนในสิ่งที่เขาทำ ยอมรับในสิ่งที่เขาผิด ซึ่งในช่วงเวลาที่ห่างกันคุณก็มองว่าตัวเองก็มีส่วนผิดนะในความสัมพันธ์ ดังนั้นในช่วงเวลานี้พอเขาอะตื้อคุณเต็มที่ทำดีต่อคุณ อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง บางคนอาจจะใช้เวลาหน่อย แต่สุดท้ายคุณจะเปิดประตูใจให้เขาก้าวเข้ามาค่ะ และจะมีการพูดคุยเรื่องนิสัยที่จะไม่ควรทำอีกก่อนที่คุณจะก้าวเข้ามาในประตู ก่อนที่คุณจะเข้ามาสู่เส้นทางรักของกันและกัน คุณจะตัวคุณเองอ่ะจะเป็นคน เอ่อ พูดถึงข้อเสียของเขาในสิ่งที่คุณไม่อยากให้เกิด อืม พูดเลย ถ้าเขาทำได้คุณพร้อมที่จะเปิดใจเปิดประตูบ้านให้เขากลับเข้ามา อ่า เดอะซัน เปิดใจแน่นอน คุณพร้อมแสดงว่าคุณก็มีใจอยู่จ้านะ คุณให้โอกาส และเขานั่นแหละจะทำโอกาสนี้ให้ดีแค่ไหนนะคะ เชื่อว่าเขาน่าจะทำได้ ทำได้ออกมาดีนะ อืม เพราะว่าคุณจะให้ต่อให้เหมือนคุณจะให้โอกาสเขา อ่ะ เขาทำจนคุณใจอ่อน พอคุณเปิดประตูแล้ว ไม่ใช่ว่าคุณจะหยุดที่จะสังเกตนะ พอเขากับคุณได้กลับมาคบกันจริงๆ ได้มานอนกอดกันจริงๆ คุณก็จะเป็นราชินีดาบ คุณ คือคุณจะมีความชัดเจน ตรงไปตรงมา ความรักครั้งนี้กับความรักครั้งก่อนจะไม่เหมือนกัน ก่อนนั้นจะงี่เง่ายังไง จะนิสัยไม่ดียังไง เน้นเก็บความรู้สึก แต่ครั้งนี้คุณจะพูดตรงๆ อันนี้ฉันไม่ชอบนะ เธอไม่ชอบอะไรในตัวฉัน ถ้าฉันทำอะไรลงไป คุณต้องบอก ถ้าคุณทำอะไรลงไป แล้วฉันไม่ชอบ ฉันจะบอก จะเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ที่มีความตรงไปตรงมาและชัดเจน เพื่อที่ให้ความรักของเรามันไม่มีปมในใจ นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนา ดังนั้นคุณสังเกตนะ แฮงแมนไพ่ใบแรกที่เป็นตัวเขานิสัยด้านเสีย ถ้าต้องมีข้อตกลงก่อน ก่อนที่ไพ่ใบที่สองจะเปิดประตู เนี่ยนะคะ ตามนี้ แล้วใบสุดท้ายต่อให้เขาก้าวเข้ามาในบ้านแล้ว เข้ามาในใจของคุณแล้ว คุณให้โอกาสแล้ว คุณก็ตามยังจบด้วยไพ่ดาบใหญ่อยู่ นั่นหมายถึงคุณยังมองว่า คุณกับเขาต้องปรับกันไปเรื่อยๆ balance ความรู้สึกกันไป แต่ครั้งนี้นะ เหมือนคุณจะไม่ใช่คนก่อน คุณจะมีความชัดเจนมากขึ้น มีความโตมากขึ้น จนเขาอาจจะมีความเกรงใจคุณด้วยค่ะ นี่คือเรื่องราวพลังงานนะคะ มีเกณฑ์เปิดใจค่ะ โดยเฉพาะคุณที่ใช้ความคิดอย่างหนักหน่วงว่าจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ใช้ในเป็นแนวทางว่าก่อนที่คุณจะให้โอกาสเปิดประตูใจ คุณต้องตกลงด้านเสียของเขาเสียก่อน และเอาด้านเสียของเรามาพูดว่าควรจะทำอะไรไม่ควรทำ เขามีข้อตกลงก่อนนะ ทำสัญญาใจกันก่อน ก่อนที่จะเข้ามาคบกันอีกครั้ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ นี่คือเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับความรักของชาวธาตุน้ำที่คลิปนี้คุณขอเข้ามา หวังว่าจะได้ประโยชน์เนาะ ใครแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูปรารถนาให้คุณปลดล็อก keyword ของหัวใจ ปรารถนาให้เขาคนนั้นนะ ได้ก้าวเข้ามาและทำสัญญาใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนใครอยากร่วมทำบุญนะคะ อาหารของผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ผู้ชรานะคะ ใต้ description ใต้รายละเอียดนี้เราปันบุญกันทุกเดือนค่ะ หรือขอบคุณมากอนุโมทนาสาธุนะคะ หรือใครอยากสนใจดูดวงหรือเรียนไพ่ยิปซีนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ กดติดตามช่องนี้เอาไว้ได้เลย เราจะประกาศที่ช่องชุมชนนะคะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนจะมาเรียนเดี่ยวเนาะ ก็จะเป็นการเรียนตัวต่อตัวนะคะ เวลาก็แล้วแต่จองได้เลย วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ